สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เราจะมาให้หวยหุ้นไทยนะคะ เป็นหวยสูตร ไทยเช้าก็ออกไป 008 กับ 27 นะคะ ตัวนี้ ให้ไปเด่น 0 กับ 9 นะคะ เจาะไม่ผ่าน เจาะข้ามนะคะ ตัวนี้นะคะ เรามาดูไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ เน้นไทยบ่ายนะคะ ตัวนี้ 10 บนนะคะ เน้นไทยบ่ายค่ะ 02179 นะคะ ตัวนี้ 02179 นะคะ ตัวนี้ นี่มันน่าจะมา0อีกนะคะ ตัวนี้0สูตรมันมา 02 เด่นนะคะ 02 เด่นค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะฟัน0นะคะ 02 เด่นแล้วเจาะให้นะคะ 27 20 21 นะคะ เด่นๆของเขานะคะ เด่นเจาะนะคะ ตัวนี้ แล้วก็กันก็ 27 มันก็กัน 28 นะคะ กัน 28 ค่ะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือเด่นเลยค่ะ 4 ชุดนะคะ เด่น นอกนั้นก็จับวินกันเองนะคะ วินนะคะ วินกันเองเลยตัวนี้ค่ะ เราจับเด่นให้ 4 ชุดแล้วกันนะคะ มันเด่น 4 ชุดนะคะ ถ้า 3 ตัวเนี่ยค่ะ มันเด่นตัวนี้นะคะ 720 กับ 721 นะคะ เด่นนะคะ 2021 นะคะ ตัวแปรมันจะเป็น 8 ถ้า 3 ตัวเราให้เลยค่ะ กันนะคะ ตัวกัน 3 ตัว กันมันหนีไปนะคะ กันเด่น 2 ชุด เด่น 2 ชุดนะคะ เรามาดูกันหลังหวยออกนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรนะคะ หวยสูตรนะคะ ตัวนี้ 10 บนตามนี้เลยค่ะ 10 บน ไทยเที่ยงไทยบ่ายนะคะ ก็เน้นไทยบ่ายค่ะ จัดไทยบ่ายเลยนะคะ ไทยเที่ยงเราไม่มีให้เราก็เอาตามนี้เลยนะคะ ปกติมันก็มาอยู่นะคะ ทั้งเที่ยงทั้งบ่ายนะคะ แต่มากๆนี่ก็คือไทยบ่ายค่ะได้นะคะ เราก็มาชมถ้าเที่ยงไม่มาเราก็จัดบ่ายเลยเน้นๆ แต่ถ้ามาเที่ยงมันก็อาจจะมาบ่ายได้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นหวยสูตรนะคะ โปรดใช้พิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะ ความเสี่ยงนะคะ มีทั้งนั้นนะคะ ในการเล่นการพนันนะคะ เสี่ยงมีนะคะ ตัวนี้ เลขพวกนี้มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะคะ เอาไว้เป็นแนวทางนะคะ ในการรับชมนะคะ เป็นแนวทางกับอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ สุดท้ายนี้แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ